สวัสดีค่ะ สาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล มาเจอกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ และคลิปนี้แน่นอนอ้อยจะพาทุกคนมาอัปเดตให้ได้ชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นพืชกิ่งพันธุ์ทั้งหลายที่อ้อยได้เคยซื้อมาแล้วก็ได้เคยทำคลิปปักชำกิ่งพันธุ์ต่างๆลงถุงนะคะ เพื่อเตรียมจะปลูกไม่ว่าจะเป็นชะอมหรือแม้กระทั่งว่าไผ่กิมซุงต่างๆนานา มีบางส่วนที่อ้อยได้ลงหลุมปลูกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งปลูกไปเมื่อเร็วๆนี้เอง แล้วก็กำลังแตกกิ่งแตกก้านขึ้นมา แล้วก็บางส่วนที่ว่าพร้อมปลูกเตรียมที่จะเอาไปลงดินปลูก เดี๋ยวอ้อยจะพาไปชมกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ นี่จะพามาดูนะคะท่านผู้ชม กิ่งพันธุ์ชะอมที่อ้อยปักชำลงดินใส่ถุงไว้นะคะ ในคราวก่อน ตอนนี้ก็แตกสวยงามค่ะ รากเดินแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปลงปลูกแล้ว เดี๋ยวอ้อยจะให้ดูใกล้ๆ สังเกตสีขาวๆนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ ออกรากเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะเอาไปปลูกเป็น เป็นแนวรั้วนะคะ ปลูกเป็นแถว ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปปลูกให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมทีเดียวเลยค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม ชะอมที่อ้อยปักชำไว้นะคะ ก็ได้นำมาปลูกเป็นทิวแถวเป็นแนวรั้ว ริมบริเวณพื้นที่ไร่ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เนื่องจากว่าช่วงเช้าตอนที่ปลูกเนี่ย ฝนตกพรำทั้งวันเลยนะคะ เลยไม่สะดวกที่จะถ่ายให้ชม แล้วก็ตอนปลูกเสร็จเมื่อกี้นี้ก็ตกเทลงมาอีกค่ะ จะเห็นว่าน้ำขังตกชุ่มฉ่ำเลยนะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมอ้อยจะต้องคลุมผ้ายางด้วย อันนี้มันก็เป็นการแก้ปัญหาส่วนตัวนะคะ คือว่าป้องกันไก่มาคุ้ยเขี่ยค่ะ แล้วก็ป้องกันหญ้าไปในตัวด้วยค่ะ ชะอมเป็นพืชที่ติดง่ายนะคะ เป็นพืชริมรั้วปลูก เป็น เอ่อ อย่างที่อ้อยทำนี่ก็ประมาณว่าผักสวนครัวรั้วกินได้อะค่ะ ถ้าเหลือก็ขาย ก็มาถ่ายอัปเดตให้ได้ชมกัน นอกจากชะอมนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมนึงค่ะ ก็จะมีไผ่กิมซุงนะคะ ที่ปลูกไว้ ระยะปลูกก็ สามคูณสาม นี่นะคะ กำลังเริ่มแตกลงปลูกไปได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะทุกคน เทคนิคการปลูกก็อย่างที่เคยถ่ายให้ทุกคนชมกันนะคะ ในคลิปการปลูกไผ่กิมซุง อ้อยก็จะปลูกเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ เพื่อให้เขาแตกกิ่งแตกหน่อขึ้นมาในแนวตรง เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ นี่ค่ะ หนึ่งสัปดาห์หลังจากปลูก นี่นะคะ ระยะห่างประมาณสามเมตรค่ะ เอ่อ ทุกต้นที่ลงปลูกไปนี่นะคะ แตกกิ่งแตกตาได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ หนึ่งสัปดาห์เองนะคะทุกคน แตกขึ้นมาสวยงามมาก แล้วก็มุมนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ เพิ่งลงปลูกไปได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เหมือนกันค่ะ ก็พื้นที่แปลงเล็กน้อยตรงนี้นะคะ อ้อยตั้งใจจะให้เป็นแปลงเกษตรผสมผสานค่ะ ยังไงก็คอยดูความคืบหน้ากันต่อไปนะคะ แล้วมีเคล็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้อะไรใหม่ๆ อ้อยก็จะมาแชร์มาอัปเดตให้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ